สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชม Fluk ni Gamer Channel นะฮะ วันเคี่ยวฮะ ตัวคุณมอสแม่งโคตรลาวใช้ตัวอะไรไม่น่าใช้ ครับ เขาขี้เกียจถ่าย อุ้ยหมอจะ เป็นบ้าเหรอ
เออเป็นบ้ากูข้าง
ไปตีซอมบี้ไป
อื
ไปหาอะไรทำไป
น อืน อยากจะไปเลย
ก็ยังสร้างไม่มีของที่จะใช้ครับ
เฮ้ย
เอ้ยหมอเดี๋ยวมันหาย ชอบทำเป็นแกล้งว่ากระตุกแท้ๆไม่ได้กระตุกอะไรเลย
เพื่อนกูลื่นนะครับ
จะเล่นห้องเสือเจอ
เหล็ก
ไว้
เหล็กแปดอันกูโด
โอเคนะครับ
เออฟุกขวดยามันทำยังไงวะกูลืมแล้ว
ขวดยาเหรอ
อ๋อต้องใช้กระจกใช่ไหม
เออ โอเคถ้าเสียงผมเบาก็ขอโทษด้วยนะครับ
มันก็ปิดเสียงเกมเลยดิผม
เปลี่ยนเสียงเกม
มันยังมีตัว V อยู่อะ โอเคเดี๋ยวคุณแรกก่อน
V
V เอ้ยไม่ใช่ V โอ้ควายอ่ะ มันอะไรเป็นอะไรนะ มันมีอะไรควาย
นี่เป็น S สัตว์
V มันจะมีตัว V
มั่ว
มึงไม่เห็น V อะแก แล้ว
รู้ว่ามีมึงบอกมีตัว V นั่นมันตัว S
อ๋อเด็กอยู่นี่ครับไม่ต้องไปสนใจ
มอสเลยนะฮะ ถ้าเสียงอันนี้ไม่ดีแปลว่าผมปิด โอ้ละเฮ โอ้ย
ไม่มีท่าไปเซิร์ฟนี้ห่วยอ่ะ
มี
จะตายแล้วเนี่ย
มึงอยู่ไหนอะ มันเคี้ยว มันเคี้ยว ตัวโคตรเคี้ยวเลย เฮ้ยเลเวลกู
กูเก็บมา3เลเวล
ไอ้เชี่ยให้กูฆ่าเลยนะ
เก็บ
ให้กูฆ่าเลยนะ
เธอละ อย่าเพิ่งกลัวของเก็บก่อน
กูภาษากูจะหามาได้ยากลำบากเพียงใด
เพียงใด โอ้ยเว้ยมันฟรีมันฟรีมันฟรี
กระตุกกระตุกกระตุก
กระตุกแบบแต่
อ้าวได้
มันฆ่ากูเลยปุ๊บ ฆ่ากูเลยอย่าใช้ดาบมันเปลือง
ไอ้เชี่ยกูเอาของ
ไอ้พวกน่าสงสารนะ น้องน่ารัก เด็กผู้น่าสงสาร
ตายไปซะเอง
เกิดไหนเนี่ย
ทำไมมีอยู่แค่2เลเวลว้า
เอ๊ะ
ไอ้หมา กูจะฆ่ามึง
ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยกูไม่มีเลเวลสักเลเวลเลยเนี่ย
เพราะมึงคนเดียวเฮ้ย เดี๋ยวฟัดโตนเลย ไม่ยืน
อย่างหนักอย่างเพียงใด อย่างเพียงหี อย่างหนักอย่างเพียงใดอย่างเพียงหี
จำได้ว่าเผาไว้อยู่นี่ว่ะ เดี๋ยวฮะโอ๊ยกดผิด ชอบกดผิด ปิว
มึงตีวัวไหม
กูจะเปิดกล่องมึงมาขวางเว้ยเฮ้ยเข้าใจป่ะ
ไม่ ขอโลกไม้หน่อยละกัน
ไม่ ใช้ไม้เปลืองว่ะหมอมึงอะ เอ้ยใกล้มืดแล้วอุตส่าห์ตกปลาฮะ นอนเลยแล้วกัน ที่ ของใครวันนั้นอะ มั่วว่ะเฮ้ย ก็ไม่ติดโอเค เฮ้ย มันไม่มีวันไอ้นี่เลือดมันเพิ่มไม่ได้มีซอมบี้
เออว่ะ
มึงก็ตีกูจังเลย ซอมบี้บุกบ้านไงวะ
อย่างหนักอย่างเพียงหี แล้วกูจะทำน้ำตามาทำไมวะ
โอเคซอมบี้บุก เราต้องไล่กระทืบ เลยนะฮะ เอ้ยมองลงไปแล้วคนแรก คนที่สอง
ควายปุ๊บ ตีวัวโบ นี่ไอ้สัตว์เอาเหรอคุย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  คุย
กูเก่งปะล่ะ
ผมบอกว่ากล้วยนะ ไอ้ปุ๊กยา เย่ได้เมียหน้ามา3 อัน เย่บรรเทาชีวิต
อย่างน้อยบรรเทาชีวิตได้อย่างน้อยก็ดีนะ ตกปลา
ก็ตกจุด
ทำอาหารอะไรแดกมั่งไม่ได้อยู่แต่เฉยๆนะฮะ
ปุ๊กกระตุกจุดไม่อยู่
มึงอะสร้างบ้านเติมต่อเข้าไปก็พอแล้ว
เฮ้ย ปุ๊กของกูมันค้างว่ะ
ไหนมาดูเด้
มึงมาดูตัวกูดิ
กระปอกแดก
กูอยู่นิ่งนะ
ไม่อยู่ก็ยืนอยู่นิ่งนะ
ฆ่ากูเลย
จะง่าย
ตีกูตายเลยนะเอานี่ไงมาแล้ว กูกับหลุด แต่ยาวเว้ย
สั่งให้ตี
แต่เอาไอ้แต่ อุ้ย ไอ้พวกโดนตีแล้วทำไมต้องหันหน้ามาเนี่ย ไอ้พวกอย่างกูไม่ได้ตาย
กูก็ไม่ได้เลยสัตว์ ถ้าพูดคำหยาบไปก็ขอโทษด้วยนะฮะโอ้
ขออีกขอโทษนะ ไอ้หมูหมีเอาหมีมาเลี้ยงหน่อย
ตัวคุณโมโคตรน่าตบอะใช้ตัวดีๆหน่อยไม่ได้ไงวะ
กูใช้ส ไอ้กูเจอไอ้นี่ไว้ปุ๊บ เห็ดอ่ะ
เก็บวางไว้ให้มันเจริญเติบโตเยอะๆเออรู้
ไอ้สองอันเลยอะปุ๊บ กูเจอสองอันรวมกันปุ๊บ
กูเจอตั้งนานแล้วแต่ไม่ยอมเก็บ
ตายดิแกะตายดิ
เฮ้ยฆ่าแกทำไม
กูฆ่าวัวเว้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย หรือวิ่งดีเหี้ยแน่จริงอ่ะ
เฮ้ยกดผิดกดผิด
แน่จริงดีไปวิ่งดี อย่าตัดไม้สองอันอย่างเดียวครับ
มึงจะมาอะไรตอนกูเปิดเสียงติดหนึ่งฟะ วู้ ถ้าเสียงมันมาก่อนหรือรูปมาทีหลังก็ขอโทษด้วยฮะ
ควาย
เอาครับ
ควาย
เมื่อควายอยากกูเอกมัด
โอ้ลาลา
กดไปเลยเลยเลย รอไป ปลาหนึ่งตัว สอง คอจุด เดี๋ยวค่อย
เย่ปุ๊กได้แนะนำมาบรรเทาที
เอาแล้วนะ
พอละนอ
คนเรียนน้อยถุย
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ คุณ
มันต้องเป็นรอเรียนต้องเป็นรอลิงก็พอ
อะไรรอเรือเป็นรอเรืออยู่แล้วรอลิงก็เป็นรอลิง
เออถูกแล้ว
ขวยแรง น้อยไอ้เหี้ยหื่นว่ะ
ก็กุ้งคอละนอไง
อีหื่นอี
กินในเน่าโชว์เลยค่ะ
เฮ้ย
เวลากูทำไมโดนตีทำไมต้องหันหน้าหันหลังมา
กูใกล้จะตายอยู่แล้วไม่รู้ตัวเหรอ
อึ๊บขยมปลาไม่แดง
ลาว
กูทำเนี้ยตกให้กูกินเองก่อนสิ เขาใช้ตาเลยนะเจ๊
ถ้าลงคลิปช้าหรือว่าอะไรก็ขอโทษเอาเพราะ ดู YouTube ขี้เกียจลง
กูตัวมึงนะตกไม่ไหวแล้ว
ตัวมือนะตัวยังกู เอาดิสัส มาไกลๆตีนกู
จะตายไปแล้วอย่าอย่ากู โอ้มึงตัด
ตาย แล้วมาเก็บของมึงเองด้วย มึงจะมาตีกูกูต้องตีคืน
กูยังไม่ได้มาตีเลยกูจะขึ้นฟัง
ตายวะ
เหี้ยของกูไปหมดเลย
ไม่หมดก็พออยู่ข้างล่างกูยังเห็นอยู่เลย
เหี้ยไอ้เหี้ย
งั้นกูลงไปเก็บของของมึงแล้วกัน
ไม้กูอ่ะ ไม้กู
ขโมยด้วย
แล้วก็เห็ดหอยอ่ะ
เห็ดกูมีอยู่หนึ่งอัน
เห็ดแดงป่ะ
เออ
ไม่โทษฟุก
หมอของมึงยังเก็บไปไม่หมดเลย
ไอ้เหี้ยมึงอะลาวโดของกูไอ้เหี้ยไป
มึงไม่เอากูเอาเองนะ
อย่า กูต้องการไผ่ด้วยแหละ
น่ากูเห็นอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวไปเก็บของให้คุณหมอก่อนนะฮะ การทำยานี่มันต้องทำไงปะ
มันต้องมีย่างเหรอ ที่ไฟนี้ตู้แล้ว แท่งไฟอะ
ขี้เกียจเอาแท่งไฟว่ะ ไปไกลๆตีนคนกำลังตกปลา
โอ้ยทุกคนเราตกกันด้วย
ตัวมึงอะน่าตบยิ่งกว่ากูอีก
แต่ไม่ได้แดกกูมีขวานเท่ากับดาบ เอาไอ้ทำสงคราม มึงไม่ได้เก็บของเลยนะ
เฮ้ยอย่าไอ้หมอกูสายไปเก็บของของมึง
กูไม่ได้เก็บของมึงกูเลเวลเต็มไปตาย
เฮ้ยจะไรแล้วของหาย
อะไรมึงอยู่ข้างล่างด้วย มึงไม่เห็นจริงๆเหรอปลาเนี่ย แบบตกปลาเนี่ยมึงอยู่ตรงนี้หมดเลย
เดี๋ยวขึ้นบนก่อน
เนี่ยปุ๊บ
ไหนวะ
นั่นน่ะเห็นปะ ตรงเนี้ย
ยังมีอีกของหนึ่ง
คืออะไร
ดาบกูหายไปไหน
เป็นดิมาแล้วอ่ะกูรอเล่นไม่อยู่กับกู
อ้าวหายไปไหนแล้วล่ะ
ทำไมชอบกดชิปมึง ไอ้อื่น
ปลาแดงหาย
ปลาแดงอะไรมึง ปลาแดงอะไรมึงกูเห็นแล้วปลาแดงอ่ะ
อยู่ไหน
ไม่เห็น
โอ้ช่างมันเถอะ
กูเห็นชิ้นบางกระเด็นไปไกลเลยนะ
อย่าไปสนใจเลย เดี๋ยวค่อยหาใหม่ได้
มีปลาเขียวป่ะ
มีปลาโบโบอ่ะ
ปลากระโห้
ไอแป๊ะดูแหนม เอาไปละไอแป๊ะ
ไอ้ป่วยหัวปะ โดนข้าวไป
เอ้ยอย่า
ไอ้เหี้ยมันไม่มีอันไหนโตเลยอะบุ๊กมันไม่ work ว่ะ
เราต้องปลูกไผ่ไว้นะ
โตโดโดโด ขนมปังก่อน
อันนี้ก็วางไว้ตรงนู้นแล้วอันนี้ก็วางไว้ตรงนี้
ดี
ไปสร้างบ้านมึงไป เฮ้ย มึงทำอะไรอ่ะ
อะไร
ชิ้นหนึ่ง ที่อันตรายที่ สัตว์มึงทำอะไรเนี่ย
What is that? โดนหัวมึงดิว
ฮะ
หัวมึงเห็นกูไหม หัวกูดูดิ
ทำไม What the freak เปิดกล่องไม่ได้เลือนไปแล้วกดชิปอยู่นี่หว่า
ทำไมกูเปิดได้
กูกดชิป โอเคนะฮะ คลิปนี้ก็ซัมเมอร์ไหลล่ะ
บายบาย กินโชยกูดีกว่า
ของกู ของเว้ยเฮ้ย
ผมเรา กินโชว์มากเลยไอ้พวกกูจะตายแล้วของกูที่กินไปเสียเลย
ไอ้เชี่ย
กูข้าวหมูมากูก็ต้มไป กูกินน้ำดีกว่า อ้าวเว้ย อ๋อมันเป็นแก้วไง
คลิปนี้ก็จะหาอะไรแดกกันนะฮะ ตกปลาแดก
กูกินน้ำเปล่าเลยเหรอพวก
มึงไปหาอะไรแดกป้ายมอส
กูกินน้ำเปล่าไม่เลยพวก
แล้วกูจะหาอะไรแดก
โอ๊ะ โอ้ยสัตว์
บ้า คลิปนี้ก็Wet you back
ต้องกินน้ำมันเพิ่มด้วยเหรอวะ
ไม่เพิ่ม
เมื่อกี้รู้สึกมันเหมือนเพิ่มนะ
คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ เย่เย่เย่